อือฮึเล่นแบบอะไรอ่ะ
น้องอยากเล่นด่านอะไรอ่ะ
แล้วแต่เลยเอาที่คิดว่าน่า
โรงเรียนไหม เหลืออยู่เจ็ดสิบกว่าวัน ไม่รู้ดิ
เจ็ดสิบตัว
เห็นมันขึ้น
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวลองเอาไปลง YouTube ดูไหมวะ
ได้ อ้ายอันนี้โรงพยาบาลนี่หว่า
เธอโรงพยาบาล
อุ๊ย ลืมกดแมป <laughs> อุ๊ย ลืมกดแมป สวัสดี
นี่ต้องออกทางไหน ในเกมก็เรื่องละสิ
ไฮ
โอ้ เธอไปไหนแล้ววะ
มาหาของไง
ประตูอยู่ไหนหาไม่ออกหาไม่เจอ
อุ๊ย เพื่อนหายกลับด้วย ยิ้มดีใจอ่ะ
ไหนมีแต่คนจีนเดี๋ยวก็เกาหลีตก
<laughs>
พูดช่องเช็คเช็คอย่างนี้
ไอ้บ้าเอ้ย อยู่เดรูม
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เดรูมไง อิมเราแยกกันบ้างก็ได้
ไม่
เวลาตายจะได้ไม่ต้องตายด้วยกันไงเพื่อน
มีไฟด้วย
อุ๊ย อะไรอ่ะ ไม้ไอติมเหรอ
เก็บ อยู่ห้องเก็บศพ
อุ๊ย อะไรเนี่ย หยิบไม่ได้ด้วย นี่เสียงไก่ปะ
ช่วยหาย
มันคืออะไรอ่ะ
ล็อก
ไม่รู้อ่ะ อุ๊ย ไฟดับเฮ้ย ไฟกระพริบ ไฟกระพริบอ่ะ
โอ้ยเนอร์เซอรี่น่ากลัวมาก
ใช่ มันเป็นผีเบบีไง นี่ ใช่ไหม
ใช่ใช่เข้าไปดิเออเนี่ย ไม่มีเบบี
หมีตั้งค่ะ อุ้ย ตกใจเก้าอี้
มั้ง อุ้ย
อุ้ย
อัดเชฟอัดเชฟ
ก็ว่าทำไมไฟกระพริบ มันไปยังอ่ะ
ไปดู ไปดูไหม
เออ เราไม่ยืนดูผีกัน ตลก <laughs> สัตว์ได้
มันอยู่ไหน เป็นเขียวๆอ่ะเพื่อนเพื่อน
ใช่เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนแรกเขานึกว่าไม้ไอติมย้อมสี
น่ากลัวมาก เกมบ้าอะไร
เกมผีไงเพื่อน
เฮ้ยโยนของไปแล้ว
หยิบเลย
หยิบไม่ได้อ่ะ
อ้าว ยิ้ม
มันอยู่ซ่อ เธอ
ยิ้ม เดี๋ยวปิดประตูให้ เดี๋ยวปิดประตูให้ อิมอยู่ข้างในเขาอยู่นะห้องเขาอยู่นะห้องอิม
ข้างนอกมีอะไรไหม
ผีมันลอยผ่านไปเมื่อกี้ เออ มันเข้าไปหาอิมละ อุ้ยมันเปิดประตูเองได้ด้วยอะ <laughs>
กรี๊ดจริง
เขายืนมองศพอิมอยู่โอ้ยท่าสวยแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
อิมจะตายแล้ว ตลกอ่ะแบตก็เก็บไม่ได้ตายก็ตาย อุ๊ยเสียชีวิต อุ๊ยตามเพื่อนตามเพื่อนตามเพื่อน
สงสารเพื่อนอะ
sorry ไหม sorry เขา
ได้นะ
sorry จ้า
แล้วเขาจะอ่านได้ออกไหมก่อน
เอาตาย ใครตาย เพื่อนตาย